ราศีมังกรแทบตกตะลึงกันยกบ้าน เมื่อรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นรีบเช็คด่วน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้ โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้น ออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน 3 วัน 7 วันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นตกตะลึงกันทั้งบ้าน เมื่อรู้ความลับจากสวรรค์ค่ะ ราศีมังกรรีบเช็คด่วน ในปีพุทธศักราช 2568 อาจารย์ไพศาลแสนชัย และหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ได้ทำพิธีครั้งยิ่งใหญ่ และได้ทำการนิมิตพิศวง ดวงชะตาล่าสุด หากว่าตัวของท่านเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ตั้งใจฟังคลิปนี้กันให้ดีๆนะคะ เพราะว่าตัวของท่านเป็นคนหนึ่งที่มีบุญญาธิการอย่างมากค่ะ เป็นคนหนึ่งที่มีดวงฮวงจุ้ยติดตัวมาตั้งแต่เกิด มีเทวดาคอยปกปักคุ้มครองรักษา จึงทำให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ราศีมังกรเป็นคนที่มีเทวดา มีนางฟ้า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยอยู่ไม่ไกลตัวนักนะคะ หากว่าตัวทำบุญทำความดี มีบุญกุศลก็จะส่งผลอย่างมหาศาล แต่ว่าถ้าตัวของท่านนั้นทำบาปลงไปผลกำไรนั้นก็จะส่งผลมหาศาลเช่นกันค่ะ หากว่าใครทำความดีชีวิตของตัวท่านนั้นก็จะเจริญรุ่งเรือง ทำการค้าขายก็จะเฮงก็จะปัง ทำการงานก็จะได้กลายเป็นคนเจ้าคนนายคน ในปี 2568 หยิบจับสิ่งไหนก็จะกลายเป็นเงินเป็นทองไปหมด จะร่ำรวยยกครอบครัว ดวงของท่านไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ตามนะคะ อยู่ที่ไหนก็จะได้พบกับโชคลาภ ความโชคดีกำลังถาโถมเข้ามาหาแล้ว ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงชะตาฟ้าลิขิตราศีมังกร เกิดมาเพื่อความร่ำรวย และเพื่อเป็นการเปิดดวงเปิดเงิน เปิดดวงทอง เปิดดวงแห่งโชคลาภ ให้เงินทองไหลมาเทมาทุกท่าน คนที่มีบุญเท่านั้นนะคะ ที่จะได้เลื่อนผ่านมาพบกับคำทำนายที่แม่นที่สุด คำทำนายจากสวรรค์ เพราะว่าคลิปมีเป็นหมื่นเป็นแสนคลิป คนมีบุญเท่านั้นค่ะที่จะได้มาพบและล่วงรู้ความลับจากสวรรค์ ราศีมังกรดวงชะตาของตัวท่านนั้น ถึงคราวพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ 50 ปี ชีวิตกำลังจะเริ่มดีขึ้น หยิบจับอะไรก็จะกลายเป็นเงินเป็นทอง ร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีแต่โชคมีแต่ลาภไหลเข้ามาแบบที่ไม่ขาดสาย นับตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เป็นต้นไป ชีวิตของตัวท่านนั้นกำลังจะเริ่มพลิกจากความยากจน สู่ความร่ำรวย จากเมื่อก่อนที่ไม่เคยถูกหวย ก็จะได้จับรางวัลที่หนึ่งสำหรับดวงชะตาโชคลาภและลัคนาราศีมังกร ในปีพุทธศักราช 2568 จะมีการอธิบายที่ครอบคลุมและละเอียดดังนี้ค่ะ ภาพรวมของดวงชะตาปีพุทธศักราช 2568 สำหรับลัคนาราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม ถึง 19 มกราคม เป็นปีที่เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะในด้านของงานและการเงิน ซึ่งจะเห็นผลที่ชัดเจน ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไปจนถึงปลายปีค่ะ คุณจะได้รับการทดสอบในหลายๆด้าน แต่ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากความพยายาม และความทุ่มเทของคุณในอดีตกาล งานในปี 2568 คุณจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงความท้าทายในงานที่ทำอยู่ อาจมีการโยกย้ายหรือปรับเปลี่ยนหน้าที่การงาน แต่สำหรับผู้ที่ทำงานหนักและมีความสามารถในการจัดการกับปัญหา คุณจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ และมีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพการงานของตัวเอง โครงการใหม่ๆจะมาถึงในช่วงครึ่งปีหลัง และการตัดสินใจที่มีสติและระมัดระวัง จะนำไปสู่ความสำเร็จที่มั่นคง การเงินในปี 2568 คุณจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายในงานที่ทำอยู่ค่ะ อาจมีการโยกย้ายหรือว่าปรับเปลี่ยนหน้าที่การงาน แต่สำหรับผู้ที่ทำงานหนัก และมีความสามารถในการจัดการกับปัญหา คุณจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ และมีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพการงานของตนเอง โครงการใหม่ๆจะมาถึงในช่วงครึ่งปีหลัง และการตัดสินใจที่มีสติ และระมัดระวัง จะนำไปสู่ความสำเร็จที่มั่นคงค่ะ การเงินด้านการเงินนั้น ในปีนี้มีความผันผวนบ้าง ในช่วงต้นปีและจะเริ่มเข้าที่เข้าทางในช่วงที่ดีขึ้น เมื่อถึงครึ่งปีหลัง คุณอาจจะต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายหรือการลงทุนนะคะ ที่ต้องใช้เวลานาน จึงจะเห็นผลในเชิงบวก บางครั้งคุณอาจจะพบเจอกับสถานการณ์ที่ต้องใช้เงินสดในการจัดการปัญหาต่างๆ แต่ก็มีโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น จากการลงทุนในโครงการ หรือธุรกิจใหม่ๆ ที่มีโอกาสเติบโตสูง ความรัก ในด้านของความรัก สำหรับชาวราศีมังกร ปีพุทธศักราช 2568 จะเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย คุณต้องเผชิญกับความท้าทาย ทางด้านอารมณ์ที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แต่หากคุณสามารถรักษาความเข้าใจ และการสื่อสารที่ดี ความสัมพันธ์จะผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปได้ค่ะ และกลับมานั่งมั่นคงขึ้น สำหรับสุขภาพในปี 2568 เป็นปีที่คุณจะต้องใส่ใจดูแลตัวเองให้ดีนะคะ โดยเฉพาะในช่วงต้นปีที่อาจจะมีความเครียดสะสมจากการงานและชีวิตส่วนตัว ดังนั้นการออกกำลังกายและการผ่อนคลายจึงมีความสำคัญมาก เพื่อให้ร่างกายและจิตใจของคุณนั้น มีพลังในการเผชิญกับความท้าทายในชีวิต โชคลาภและการเสี่ยงดวงในปี 2568 นี้ มีโอกาสที่จะโชคลาภจะมาหาคุณค่ะ ในช่วงปลายปี โดยเฉพาะการเสี่ยงดวงเกี่ยวกับการลงทุน หรือการมีความเสี่ยงในด้านต่างๆ จะเห็นผลที่ดีขึ้น เมื่อคุณทำการศึกษาและวางแผนอย่างรอบคอบ แม้ว่าโชคดีจะมาในช่วงปลายปี แต่การรอคอยและการอดทนยังคงเป็นสิ่งสำคัญ คำแนะนำสำหรับปีนี้ การวางแผนระยะยาวปีนี้ คุณจะต้องวางแผนอย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะในด้านการเงินและการงาน เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง รักษาความสัมพันธ์ ควรที่จะใส่ใจในความสัมพันธ์ทั้งในด้านส่วนตัวและอาชีพ ซึ่งจะส่งผลดีในระยะยาว ดูแลสุขภาพควรหลีกเลี่ยงความเครียด และให้ความสำคัญกับการผ่อนคลาย จึงจะช่วยเสริมพลังในการทำงาน โอกาสในการสร้างรายได้ในช่วงครึ่งปีแรก จะมีโอกาสในการสร้างรายได้จากแหล่งที่ไม่คาดคิดค่ะ ซึ่งอาจจะมาจากการลงทุน หรือโครงการที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นมาก่อน แต่การที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีนั้น คุณจะต้องใช้เวลาในการศึกษา และวางแผนอย่างละเอียดนะคะ รวมทั้งควรที่จะฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงิน เพื่อไม่ให้ตกหลุมพรางทางการเงิน ความผันผวนของการเงินในช่วงต้นปี จะมีการผันผวนทางการเงินบ้าง โดยอาจจะมีการใช้จ่ายที่สูงขึ้น หรือการลงทุนในธุรกิจที่ไม่ค่อยได้เห็นผล แต่เมื่อคุณสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างรอบคอบ และไม่รีบร้อนในการใช้จ่ายนะคะ หรือการลงทุนนั้น คุณจะสามารถผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ และเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในภายหลัง โชคลาภจากการเสี่ยงดวงในปีนี้ โชคลาภจากการเสี่ยงดวง หรือการเล่นการพนัน ไม่ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรพึ่งพามากเกินไปค่ะ เพราะการเสี่ยงดวงอาจไม่ค่อยเข้าข้างคุณในปีนี้ แต่หากคุณคิดที่จะลองเล่นการพนัน หรือการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ควรทำในขอบเขตที่คุณสามารถรับมือได้ โดยไม่กระทบต่อเงินหลักของคุณนะคะ และไม่ควรใช้เงินจำนวนมากในการเสี่ยงดวงค่ะ มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้น ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ